ทำไมเสียงมันดังปังปังปัง มันดังปัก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 เสียงอะไรก็ไม่รู้
เปียกมัน มากับผมไม่ให้พี่มาเลย นะพี่มา เดี๋ยวอธิษฐานตรงนี้
ยังไม่ได้กราบเลย
นี่พี่
ตอนนี้จุดเทียนไว้ตลอดเวลา
เทียนเป็นเทียนกสิณหลวงปู่มันจะเป็นรอบถ้ามันหมดเราก็จุด
อันนี้เป็นรอยที่หลวงปู่จะจุดเทียนนะครับและนี่ฝาโลงโยมแม่เป็นที่นอนหลวงปู่
ตรงนี้นะครับ
นี่พี่
อ๋อ
นี่พี่ นี่
นี่คือที่นอนหลวงปู่เลย
ใช่
โอ้โหกราบได้ขอพร
เลย
อืม
ฝาโลงนะ
ใช่ครับพี่
นี่ที่นอนหลวงปู่
นี่ฝาโลงหลวงปู่
เขาเรียกฝาโลงแล้วนะ
เป็นฝาโลงศพที่หลวงปู่เอามาเอามานั่งเป็น
ใช่ครับ
กรรมฐานอย่างเงี้ยครับ
หลวงปู่นั่งอันนี้เลยครับ
นอน
นอนนะพี่
อันนี้แหละนอน
นอนเลยนะพี่
นอนที่หลังไม่แตะพื้นก็คืออันนี้แหละครับ
นอนนี้ด้วย อ๋อ
ที่นอนหลังมาแต่พื้นกันนี้พี่
ที่นอนนะครับ
โอ้
ไปกราบเลยขอไปกราบเลย
นี่ท่านแบบว่าเป็นมรมรณานุสติ
วาววาวงพี่
ชัยวงศาเหรอ
ไม่ใช่ครับวาวง
เขาถึงทำ
สอนนักธรรม
แต่แต่สององค์นี้จะมีความสำคัญ เป็นเก่าแก่
ครับ
แก่ไก่นี้เป็น
อันนี้เก่าแก่นะพี่
เก่งเรื่องเข้ากรรมฐาน อันนี้
โหเยอะมาก
ครับอันนี้อักขระบาลีเก่งด้านอักขระบาลีภาษา พระคาถา บทสวด
ค่ะ ก็มาลำปางคราวนี้นะคะ ถือว่า โชคดีมากๆค่ะ ได้เข้าไปดู หุ่นขี้ผึ้งนะคะ ได้ดูกุฏิ หลวงพ่อนะคะ ที่นอนหลวงพ่อนะคะ นี่นะคะ เปิดมาก็จะเจอด้านในอย่างนี้จะมีม่านนะคะ ถ้าใครเคยไป นี่สรีระสังขารหลวงปู่นะคะ ค่ะ ก็ทริปนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่โหน่งกาดเมฆนะคะ ที่พาเข้าไปชม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่หลวงปู่นั่งภาวนานะคะ เป็นจุดต่างๆที่สำคัญในสุสานไตรลักษณ์นะคะ ก็ปีใหม่นี้ก็ เอาคลิปมาฝากประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ใครที่นับถือหลวงพ่อเกษมมีโอกาสก็ไปกราบสักการะที่สุสานไตรลักษณ์ได้ค่ะ บ๊ายบาย